เดี๋ยวเรามาดูพัดลมกันนะครับ พัดลมนะฮะอาการไม่หมุนนะครับ พัดลมอาการไม่หมุนเราเสียบปลั๊กแล้วตอนนี้เสียบปลั๊กอยู่นะ เสียบปลั๊กอยู่แล้วเรากดสวิตช์ไป มันจะมีอืดอืดเสียงอืดอืดเสียงแบบกระแสไฟมาละนะครับ แต่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เราเสียบไฟแล้วนะครับ เราต้องเช็คสายก่อนนะ เช็คสายก่อน เอาตีนออก นะเช็คสายก่อนนะครับ เช็คสายก่อนว่าสายขาดไหม แต่ทีเนี้ยผมเช็คแล้วสายไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าหนึ่งอย่างผมเสียบปลั๊กละ แล้วผมเปิด on เลข1เบอร์2เบอร์3แล้วผมเอามือมาตับเบาๆเงี้ย เสียงมอเตอร์มันจะตืดอืดอืดมันจะหมุนนะแต่มันไม่หมุนมันสตาร์ทไม่ออก อ่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะฮะ
แกะไม่ออก แคบอ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูแกะ cap ก่อนครับ เช็ค cap ก่อนนะฮะ
น็อตไปไหนครับ
ว่ามีปัญหาไหมนะครับ เพราะว่าเราเปิดสวิตช์แล้วอ่ะมันจะอืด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 อ่ะนะฮะถอดปลั๊กออกนะ การทำทุกครั้งอย่าลืมถอดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดู cap ก่อนนะฮะว่า cap สตาร์ทมีปัญหาไหมนะครับ เพราะว่าเสียงมอเตอร์มันแบบ มันเหมือนจะทำงานแต่มันไม่ทำงานนะครับ เอาสักไฟเช็คแล้วเปิดดูนะฮะ
พูดฟัง แล้วมัน
รุ่นนี้เขามีไอ้ กรอบสังกะสีบังอยู่นะฮะ เห็นไหม โอเค ตัวนี้กี่ไมโคร นะฮะ ตัวนี้1ไมโครฟาราดนะครับ400 โวลต์นะฮะ โอเค เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเสียไหม เพราะเรายังไม่ได้เช็ค อ่ะ ตัดนะครับ ตัดตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวดูเผื่อไว้ต่อในอนาคต อ่ะ ตัดตรงกลางนะ ตัดตรงนี้ เดี๋ยวเราหาตัว1ไมโครในลังโฟมเก่าๆของเรามาดู เดี๋ยวเราตัดมาใส่ดูว่ามันใช้ได้ไหม นะอ่ะไป
กี่ไมโครพี่
1ไมโครลองหาดู ทีนี้เราได้ทำการหา 1.2 ไมโครฟาราดมานะฮะเปรียบเสมือนว่าตอนแรกอ่ะมันแค่1ไมโครใช่ไหมครับเราสามารถให้มันต่ำกว่า 0.9 เต็มที่นะ 0.8 พอทนนะครับแต่ 0.9 เนี่ยได้อยู่นะฮะ เพราะว่าของเดิมมัน 1.0 หรือ 1 ไมโครนะครับหรือเราจะเอาเกิน ไป 1.1 1.2 ก็ได้ครับ นะฮะถึง 1.3 นะครับถ้า 1.5 2.0 มันจะแรงไปนะครับทำให้ขดไฟ มอเตอร์มันรับกระแสไฟกระชากเยอะบางทีถ้ามันทำงานไปมันจะสั่นแล้วมันจะกระพือแรงนะครับเนื่องจากสาเหตุว่าคือ cap ไมโครชุดสตาร์ทตัวเนี้ยมันเบอร์ใหญ่ไปและแรงไปนะครับเราเอาให้พอเหมาะหรือเข้าใกล้เคียงกับ cap ตัวเก่านะครับแต่ตัวนี้ผมใส่ 1.2 นะฮะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราทำการยังไม่พันผ้าเทปแล้วเราทำการรื้อข้างหน้าแล้วเพื่อว่าไม่ให้มันเกะกะ เสียบปลั๊ก อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูมันใช้ได้ไหม
เบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์1นะครับเบอร์2เบอร์3โอเคใช้งานได้ปกตินะครับแสดงว่าแคปมีปัญหานะครับแคปมีปัญหานะฮะบางทีในการ บางทีแคปเนี่ยบางทีนะผมเคยเจออย่างไอตัวเนี้ยเอาไอตัวเก่ามาเนี้ยคือ ถ้าเราเอามิเตอร์เข็มวัดอ่ะมันจะขึ้นยากมันจะขึ้นน้อยเพราะว่ามัน1ไมโครเองมันจะแทบไม่ขึ้นหรอกนะครับมันวัดยากนะมันแทบไม่ขึ้นเราต้องใช้ดิจิตอลวัดแต่ถ้าไม่งั้นเราจะมี trick วิธีแบบลูกทุ่งอีกอย่างหนึ่งเราจิ้มไปที่ปลั๊กไฟเลยนะครับ line กับ neutral เนี่ยแต่มันอันตรายครับก็คือไม่ได้แนะนำนะฮะจิ้มเข้าไปนะครับสัก2วิแล้วเราดึงออกแล้วเราก็เขี่ยหากันแล้วมันจะดังแปะนะครับแต่จุดนี้ตัวนี้มันก็ดังแปะเหมือนกันนะฮะแต่มันไม่สามารถเอามาใช้งานกับตัว พัดลมได้ครับก็คือสรุปว่าเสียนะครับเสียเราก็ทิ้งไปนะฮะสรุปเราเปลี่ยนตัวนี้ 1.2 นะครับโอเคใช้ได้ปกติเดี๋ยวเริ่มทำประการประกอบแล้วก็ทำความสะอาดใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีทริคเล็กๆนะฮะกับแคปพัดลมนะครับลองดูนะครับเผื่อพัดลมที่บ้านเสียหรือยังไงลองเปลี่ยนดูลองไปซื้อดูนะครับตัวไม่กี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็ลองซ่อมดูทำดูก่อนทำเหมือนเดิมครับถอดปลั๊กออกทุกครั้งครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ